วันนี้ที่นอรเวย์นะคะ เป็นวันที่ มีกลางวันยาวนานที่สุดของปีนะคะ ดูค่ะ จะสี่ทุ่มแล้วแดดยังแจ๋อยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่แสงแดดทั้งนั้นนะคะเนี่ย แดดแจ๋อยู่เลย กลางวันจะยาวนานที่สุดของปีนะคะ คือวันนี้นะคะ อีกห้านาทีจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังสว่างอยู่เลย กลางวันจะยาวนานแล้วก็กลางคืนจะสั้นมากนะคะ กลางคืนจะสั้นมาก ดูค่ะ แสงแดดแจ๋อยู่เลย ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้ ไม่หนาวเลยนะคะ ดูค่ะ จะสี่ทุ่มแล้วแดดยังจะแจ๋อยู่เลย เห็นไหมคะ วันนี้กลางวันจะยาวนานที่สุดของปีนะคะ นอรเวย์ กลางคืนจะสั้นมาก มืดแป๊บเดียวก็สว่างอีกแล้วนะคะ วิวสวยค่ะ ไม่มืดนะคะ สี่ทุ่มแล้วไม่มืดนะคะ นอรเวย์ค่ะ นี่ค่ะ สี่ทุ่มกว่าพระอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่เลยนะคะ ไม่มืดจริงๆค่ะนอรเวย์ นั่นค่ะ แสงอาทิตย์ยังจ้าอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มืดจริงๆ วันนี้จะเป็นวันที่มีกลางวันยาวนานที่สุดของปีนะคะ ก็คือกลางวันยาว กลางคืนสั้นนิดเดียวค่ะ จะมืดแป๊บเดียวก็สว่างอีกแล้วนะคะ นอรเวย์ค่ะ นี่คือแสงนะคะ สว่างอยู่ตรงนั้นคือแสงของแสงอาทิตย์ส่องมานะคะ โดนบ้านตรงนั้น เห็นไหมคะ ไม่มืดค่ะ ไม่มืดจริงๆเลย คนที่นี่จะชอบมากเพราะว่าซัมเมอร์นี้เขาจะทำอะไรก็ได้ ทำงานอะไรก็ทำได้ยาวนานนะคะ นู่นแสงอาทิตย์สว่างจ้าอยู่เลยนะคะ ไม่มืดค่ะ พาชมตอนสี่ทุ่มกว่านะคะ นอรเวย์นะคะ แสงแดดยังจ้าอยู่ฝั่งโน้นเห็นไหมคะ แล้วก็เที่ยงคืนพระจันทร์ก็สวยงามมาก เมื่อคืนนี้ถ่ายพระจันทร์ไว้อยู่นะคะ สวยงามค่ะ อากาศดีมากวันนี้ ร้อน แทบร้อนเลยอะ ถ้ามีแดดร้อนเลยนะคะ วิวสวยค่ะ นอรเวย์ อากาศดีมากนะคะ โน่นแสงอาทิตย์ยังจ้าอยู่เลยนะคะ สี่ทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ ไม่มืดนะคะ ไม่มืด นอรเวย์ค่ะ วิวสวยนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์ไปตลาดนัดด้วยกันนะคะ ตลาดนัดบ้านแอนค่ะ Ladda มีของไปขายด้วยค่ะงวดนี้ เอาเก็บเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ากระเป๋าไปขายนะคะ เพราะว่าไม่มีปัญญาขนกลับไทยค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวตลาดนัดด้วยกันนะคะ วันอาทิตย์นะคะ นอรเวย์นะคะ สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ไม่มืดนะคะ เที่ยงคืนก็ยังไม่มืดเลยค่ะเมื่อคืนนี้ วันนี้ยิ่งสว่างนานนะคะ เพราะเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุดของปีนะคะ วันนี้ เดี๋ยวรอชมตอนเที่ยงคืน อีกนะคะว่าจะ สว่างขนาดไหนนะคะ เมื่อคืนก็ไม่มืด นะคะ เดี๋ยวรอชมตอนเที่ยงคืนนะคะ สวยงามค่ะ ขณะนี้เที่ยงคืนนะคะ อีกห้านาทีเที่ยงคืน แต่ไม่มืดเลยค่ะ นอรเวย์นะคะ ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนจริงๆนะคะ ดูค่ะ นกกายังร้องกันอยู่เลยอะ ไม่มืดเลยนะคะ สว่างอยู่เลยอะ ห้านาทีเที่ยงคืนนะคะ ดูถนนหนทางยังสว่างจ้าอยู่เลยอะ แค่สลัวนิดเดียวอะ นกบินเต็มเลยค่ะ ซัมเมอร์นกออกบินเต็มเลย นอรเวย์นะคะ เที่ยงคืนไม่มืดค่ะ สว่างมากเลยอะ ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าแค่สลัวนิดเดียวนะคะ นกร้องเต็มเลยค่ะ ดูนกนกบินเต็มเลย ในบ้านนี้เขาทำฟืนขายไว้หน้าหนาวนะคะ ตัดไว้ขายหน้าหนาวค่ะ เพิ่งจะเลิกทำงานไปสักพักใหญ่ๆนี่เอง นอรเวย์ค่ะ เที่ยงคืนแล้วไม่มืดเลย เห็นท้องฟ้าไหมคะ ขอบท้องฟ้านั่นยังมีแสงอาทิตย์อยู่เลยนะคะ นอรเวย์ค่ะ เที่ยงคืนกว่าแค่สลัวลงนิดเดียว คนยังพาน้องหมาจูงน้องหมาเดินเล่นกันอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่ามันไม่มืดค่ะ อีกฝั่งหนึ่งแสงสว่างจ้าอยู่เลย ซึ่งทางเหนือของนอร์เวย์ก็จะ ไม่มืดเลยนะคะ เที่ยงคืนกว่าแล้วก็ยังไม่มืดนะคะ นอรเวย์ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้และช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ Ladda ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปนะคะ เที่ยงคืนไม่มืดค่ะ นอรเวย์ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ